ท่อ 2 นิ้ว 10 เมตร ตอนนี้แดด ยังไม่เต็มที่นะ มีเมฆอยู่หน่อยๆก็ตอนนี้ กี่โมงแล้วนี่
10 โมงกว่า
โอ้ แดดกำลังได้อยู่ แต่วันนี้เมฆมันจะบางๆ อันนี้ก็สายยาง 2 นิ้ว ต่อมาหาปั๊มบัลเลต375 วัตต์ 24 โวลต์ 10 เมตร นะครับ นี่สูบจากสระ น้ำใสๆ กับแผง half cell 3 half cell 440 วัตต์ half cell 440 วัตต์ แผงรุ่นใหม่ สเปคใหม่ ตอนนี้แดดกำลังแรงแรง อันนี้วิว น้ำพุ่งดีครับ โอเค